สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเข้าสู่การวางแผนเทรด Miracle นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 มิถุนายนนะคะ เราก็จะมาวางแผน เป็นเขาเรียกว่าอะไร แลบทองคำใช่ไหม เป็นช่วงของแลบทองคำนะคะ สวัสดีพี่พงศ์สวัสดีพี่เก๋ สวัสดีพี่แอนนะคะ สวัสดีทุกคนที่มารับชมแล้วก็ดูย้อนหลังด้วยนะคะ แผนเมื่อวานก็สวยมากนะคะ ทุกคนเหมือนที่อธิบายเลย เป๊ะมากนะคะ แผนเมื่อวานก็คือ ยังไงดี <laughs> คือภาพนี้ใช่ไหมแอมบอกว่าเดี๋ยวเราจะรอภาพนี้เพื่อที่จะเข้าออเดอร์กันใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ภาพนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่คือภาพที่แหม่มให้เอาไว้หน้าเพจนะคะ ว่าเราจะรอลักษณะแบบนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่ดา แล้วความจริงนะคะ ตัดไปที่ความจริง อันนี้เอาออกก่อน ความจริงก็คือตรงนี้ เฟิบเฟิบไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ แบบนี้ เอาใหม่ วาดใหม่ ความจริงอยู่ตรงไหน ความจริงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็มาตรงนี้ เห็นไหมคะ ภาพสีดำกับภาพสีน้ำเงิน คือภาพเดียวกันนะคะ ตอนที่ วางแผนหน้าเพจ วางแผนสีดำไว้ให้ แล้ว ถ้าเกิดในกราฟนะคะ กราฟก็เกิดเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถือว่าเป็นไปตามแผนทุกกระบวนการ แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวไอ้หัวตรงเนี้ย ก็คือหมายถึงหัวตรงเนี้ย เราจะรอให้เกิด QM M1 M5 ใช่ไหม สรุปคือเส้นนี้ทั้งเส้นนะคะ แล้วเมื่อวานถ้าเกิดใครได้เข้ามา แหม่มมาได้เข้ามาเนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ามีคนได้เข้ามาไหมเมื่อวานหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้ นี่เลย เมื่อวานก็จะมีจุดของ ตรงนี้ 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 นี่คือของ M1 ใช่ไหมที่บอกเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเกิดตรงนี้ มาเกิดตรงนี้ มาเกิดตรงนี้ นี่นี่นี่ เกิดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ลงมารับออเดอร์แบบนี้ แล้วก็ run ขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่คือ สิ่งที่คาดการไว้แล้วก็เกิดขึ้น ดังใจ คิดหมายปองทุกสิ่งอันนะคะ นั่นหมายความว่า เทคนิคเรานะคะ ปังปุริเย่มากนะคะ คือเราสามารถทำกำไรได้ด้วยวิธีการคิดที่เราเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ตัวเราเนี่ยจะเข้าด้วยเทคนิคไหน ด้วย pattern ลักษณะแบบใดนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาด 1000% นะคะ เมื่อวานก็กำไรฉ่ำๆเลยใช่ไหม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นวางแผนกันใหม่ละกันนะคะ สำหรับจุด sell แบบให้เอาไว้โซนนี้ใช่ไหม ราคาก็ทิ้งตัวลงมาแหละ มันก็คือเป็นโซนที่อาจจะใช้โซน1หรือโซน2นะคะ แต่ว่ามันไม่มี confirm หรือว่าใดๆเนี่ย ราคาทิ้งตัวลงมาแล้วก็มารับ ออเดอร์ buy นะคะ แล้วราคาเขาก็พุ่งขึ้นไปแล้วสุดท้ายเขาก็ ทุบลงมาใช่ไหม แล้ว เรารอกันที่ 3330 ราคาไม่มาถูกต้องไหม ราคาเมื่อเช้ามาแค่ 3333 แล้ว ไม่รู้ว่ามีใครได้ออเดอร์มาไหมนะคะ ตรงนี้นะ ท่าเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย แบบ 100% สุดๆนะคะ ท่าเดียวกันเลย อ่ะเมื่อตอนประมาณกี่โมงอ่ะ 8-9 โมงเนี่ยแหละ ใช่ไหมเพราะว่ามันได้มาตอน นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเขาก็มาสร้างตรงนี้ เนี่ยค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้มาไม่รู้ตั้งกี่ R แล้วนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย นึกออกไหม แล้วตอนนี้ที่ราคาลงมาเนี่ย เขาก็มาเจอ order block เหมือนกันนะคะ เขามาเจอโซน order block ตรงนี้ แล้วก็มี liquidity เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะ ราคาก็เลยเกิดการปรับตัวลงมา ก็คือตอนจังหวะที่ขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ก็มี confirm ขึ้นไป แล้วตอนที่ลงมาเนี่ย checklist ก็ครบนะคะ checklist ก็ครบ checklist ครบ แต่ว่าตัว confirm อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าตัวของ checklist นะคะ คือโซนบวก LG ใช่ไหม ครบเลยนะคะ แล้วถามว่าวันนี้เราจะไปเล่นกันที่ไหนใช่ไหม อันนี้เมื่อวานเป็นจุด sell แล้วราคาเขาก็ทิ้งลงมาให้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะเล่นที่ไหน อ่ะ ใครพร้อมกด 12 ให้หน่อย <laughs> พี่เข้าตั้งแต่ 9 โมงแล้ว ไม่บายนะคะ <laughs> TP ไปแล้วนะคะ อ่ะ ใครพร้อมที่จะฟังแผนวันนี้กด 12 ให้หน่อย สวัสดีน้องบอสนะคะ สวัสดีน้องบอสนะ สวัสดีพี่อ้อมนะคะ อ๋อ โซนตรงนี้ โซนตรงนี้ โซนตรงนี้ไม่มี confirm นะคะ ถ้าเกิดใครวาง limit ก็วางได้ เพราะว่าครบ checklist แต่ว่าบอกก่อนว่าไม่มี confirm นะคะ แต่ว่าครบ checklist มี confirm ก็อาจจะไม่ได้ออเดอร์ บางครั้งถ้าเกิด SL ไม่ไกลมากครบ checklist เราก็สามารถวาง limit ได้เหมือนกันนะคะ เรา confirm ได้ เรา confirm สถานการณ์ของการ confirm มีหลายรูปแบบ 1 confirm เพื่อประหยัด SL 2 confirm เพื่อรอการกลับตัวนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ต้อง confirm เพื่อการกลับตัวหรอก เพราะว่ามันลงมาอย่างรุนแรงแล้วมันก็คือหน้า sell อยู่แล้ว ถูกต้องไหม ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ย SL มันไม่ได้ไกลมากนี่ ก็วาง limit ได้เลยนะคะ เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่แหวน <laughs> คิดถึงพี่แหวน ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย ใครวาง limit ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามัน SL มันไม่ไกลอ่ะ เห็นปะมันก็ครบองค์ประกอบเราแล้วเนี่ย เห็นปะนี่คือโซน แล้วก็บวก LQ ใช่ไหมวาง limit ก็ได้ แล้วก็มี order block ด้วยนะคะ ก็สวยๆ ใครจะ sell ก็ได้ เพราะว่าหน้ากราฟเขาอยู่ฝั่งไหนอยู่แล้ว อุ้ย หน้ากราฟเขาอยู่ฝั่งไหน เคยสอนแล้วนะว่าการวาง limit เราจะวางได้เมื่อไหร่บ้าง เห็นไหม หน้ากราฟเขาอยู่ฝั่ง sell ถูกต้องไหม ฝั่ง sell ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราจะไม่ตัดสินใจที่จะเข้าออเดอร์นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้มันจะมาเริ่ม ทุกคนแหม่มขออนุญาตฝากฝั่งรุ่น 12 ด้วยนะคะ ลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราก็ต้องช่วยกันนะ <laughs> เพื่อให้คอร์สเราดำรงคงประพันธ์อยู่ต่อไปชั่วกับชั่วกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแผนวันนี้กัน แผนวันนี้เอาจริงๆอ่ะ ดู day ก่อน ไม่ได้ดู day หลายวันแล้วนะ ขออนุญาตปิดก่อนนะ day นะคะ day เขาปิดแดงด้วยนะคะ แดงรูดไส้ แดงรูดไส้ใช่ไหม แดงแต่ว่ารูดไส้ ปิดเหนือราคาเมื่อวานเปล่า ปิดเหนือ แต่ว่าตั้งแต่เช้ามาเขาทุบเรียบร้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูเป้าหมาย จริงๆอยากลบมากเลยไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าก็อยากเอาไว้เป็นบารมีว่าแผนที่เราเอาไว้หน้าเพจอะมันมาทุกวันไง ก็เลยไม่ลบอยู่แล้วมันก็รุงรังตอนเนี้ย แล้วก็จริงๆอะเป็นคนไม่ชอบแบบนี้ แต่ว่าอดทนอยู่นะคะทุกคน <laughs> อดทนอยู่นะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น demand วันนี้แหละที่เราจะรอนะคะ พิมพ์3เอา time frame ใหญ่เลยวันนี้ 3325 มาให้หน่อย สวัสดีพี่บุ๋มนะคะ 3325 มาก่อน ตรงนี้เพราะว่าเรากำลังจะใช้ demand ของ day นะคะ แล้วเนี่ยเมื่อวานเราบอกแล้วว่าไอ้สวิงเนี่ยทุกคนเนี่ยมันก็โดนเคลียร์ใช่ไหมเห็นไหมนี่เนี่ยให้ไปเมื่อวาน แล้วเขาก็มาเคลียร์เมื่อเช้าพอเขาเคลียร์เสร็จแล้วก็หา confirm เมื่อเช้าผมก็ได้ buy มาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดใครตบ sell ลงมาก็ตบ sell ตามหน้ากราฟเดิมที่ราคาเขาลงกันมาอย่างต่อเนื่องก็ได้ เราจะเล่น buy หรือเล่น sell ก็ได้ขอให้ checklist เราอะค่ะมันครบ มันไม่มีหรอกว่าหน้าไหนเล่นไม่ได้อะมันเล่นได้ทั้งสองหน้าเพราะกราฟอะเขาทั้งขึ้นและลงนะคะเขาไม่ได้ขึ้นอย่างเดียว หรือว่าเขาไม่ได้ลงอย่างเดียว เขามีการทั้งขึ้นและลงดังนั้นน่ะเราไม่ต้องไปกังวลนะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ให้เราเช็คเงื่อนไขที่เราจะเข้าออเดอร์ค่ะ ให้ครบ เราจะเล่นหน้าไหนก็เล่นไปเถอะ เพราะว่ามันไม่มีใครเก่งไปกว่าใครอะนอกจากมันมีเทคนิคของเราที่รองรับอยู่แค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้พอเป็นแบบนี้นะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมารอกันที่ 3325 นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ราคาน่าจะลงมา แต่ว่า 30 ผมก็ยังรออยู่นะ แต่ว่าน่าจะมา 30 ก่อน 25 นี่คือทั้งแผงนี้เนาะ แต่ว่าเราจะขยึกขย่อนให้มันเหลือนิดนึงก่อน เมื่อกี้ให้พิมพ์ 3325 ใช่ไหม แต่ว่าอยากเปลี่ยนแล้วอะ <laughs> ทุกคนพิมพ์ 3300 ไอ้ 3330 ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีพี่ไพรัตน์นะคะ ตอนนี้ใครสนใจรุ่น 12 สมัครได้เลยนะคะ นักเรียนเก่าเรียนเตรียมตัวเรียนทบทวนเรียนซ้ำนะคะ ไม่ต้องชำระใหม่ แต่ว่าเอาตัวเองมาอยู่ในพื้นที่ของความสำเร็จแล้วกันนะคะ อ่ะทีนี้เราพิมพ์ 33 3330 ให้หน่อย ตรงนี้จะเป็น demand ที่เราจะรอนะคะ จุดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูใน1ชั่วโมงกันนะคะ ว่ามีอะไรไหม ตอนนี้เราเจอของ4ชั่วโมงแล้ว 1ชั่วโมงก็อยู่ที่เดียวกับ4ชั่วโมงด้วยนะคะ 1ชั่วโมงก็อยู่ที่เดียวกับ4ชั่วโมง แล้วก็ ตรงนี้ด้วยเนี่ย อุ๊ย ถ้าเกิด30ทะลุเนี่ย ถ้า30เอาไม่อยู่เนี่ย 33110เลยนะทุกคน วันนี้จุด buy นะคะ เอาลึกๆเลย เพราะว่าราคาลงมาเนาะ ตรงนี้เผลอๆทะลุหรือเปล่านะ จะโดนกินก่อน จะเป็นโซน liquidity ให้หรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็กินไปแล้วรอบนึง เผลอๆ แต่ว่าไม่นะ อาจจะเด้งให้นะคะ ดูก่อน ทำไมมันถึงคาดการณ์แบบนั้นใช่ไหม เพราะว่ามันมีเหตุผลนะคะ ใครอยากรู้เหตุผลกด 12 ให้หน่อย สวัสดีค่ะพี่ปาล์มวันนี้ตื่นทันใช่ไหม สวัสดีจากอังกฤษด้วยนะคะ ใครอยากรู้เหตุผลบ้างที่ทำไมมันถึงคาดการณ์ว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะทะลุได้นะ ใครอยากรู้กด 12 ให้หน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะบอกว่าแหม่มฝากรุ่น 12 ด้วย แล้วก็กด 12 ให้แหม่มด้วย <laughs> 3310 กับ 3330 นะคะ ทีนี้ถามว่าทำไมตรงนี้แหม่มมองว่าทะลุได้ ถ้าเกิดแหม่มมองลักษณะของแรงหรือว่าโมเมนตัมนะคะ คือมันเป็นนี่มันลงมาเท่านี้ มันย่อแค่นี้ มันก็จะมาถึงตรงนี้ได้ แต่ใน time frame M1 M5 ก็อาจจะให้เราเด้งเล่นบายได้ แต่นะคะทุกคน ก็ต้องระวัง เพราะว่า มันลงมาเท่านี้ มันย่อเท่านี้ มันก็อาจจะทะลุได้นะคะ ขอวัดก่อน ตรงนี้เท่าไหร่ 6,000 6,000 นะคะ แล้ว 6,000 อยู่ไหน วัดสิ โอ้ my god โอ้ ทุกคน <laughs> 10 ก็เอาไม่อยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวนะ ขอไปดูก่อน อุ๊ย ทำไมเขาใจร้ายล่ะ <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ เขาจะทำกับเราแบบนี้หรอ นั้นเราเอาไป3โซนเลย <laughs> ทุกคน 30 นี้ทุกคนเริ่มอยากบายไหม แต่ว่าก็บายได้นะ แต่ว่าอาจจะเด้งเบาๆอะไรแบบนี้ แต่แบบให้เอาไว้3โซนอารามก่อน อ่ะ ทุกคนพิมพ์3โซนนี้มา สรุปเป็นของตัวเองเลยค่ะ สวัสดีพี่เน่งนะคะ เอาไงดีอ่ะ มันคือจุดบาย แต่ว่าแรงมันอ่ะ มันส่งมาถึง23295เลยอ่ะ ทำไงดีนะ ไม่ต้องทำยังไง <laughs> ใครจะวาง limit ก็ต้องยอมรับความเสี่ยง ใครจะรอ confirm ก็ต้อง <coughs> รอนะคะ โอเคไหม แต่ว่าโซน buy อ่ะมันอยู่ที่3โซนนี้ แต่ว่าจะบอกว่า ถ้าเรามองแค่โซน buy อ่ะ เราจะรอ buy 3โซนนี้ แต่ถ้าเกิดเราดูทุกองค์ประกอบนะคะ แบบว่าดูแรงที่ส่งมา ดูแรงพักแล้วดูแรงส่งต่อ เนี่ย ใครเล่น harmonic อ่ะ ใครเล่น harmonic วะ ถ้า harmonic อ่ะ ต้องมารอตรงนี้เลยนะ <laughs> ลึกจัง แต่คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง อาจจะแบบเด้งให้เราอะไรเงี้ย ดังนั้นจุด buy อ่ะทุกคนพิมพ์มาให้หน่อย สวัสดีพี่โอนะคะ สวัสดีน้องเบนนะ <laughs> อันนี้ทำให้ดูเพื่อเป็น วิทยาทาน <laughs> ว่าไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ยทำไมครูแหม่มให้2โซนนี้แล้วเฮ้ยทำไมมันหลุดเนี่ย แหม่มก็จะเอามาเคลมได้นะคะว่า ก็บอกแล้วนะ แต่สมมติว่ามันเด้งแหม่มก็จะบอกว่า ก็นี่ไงมันเป็นจุด buy นะคะ แหม่มก็จะได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะ <laughs> แหม่มดักไว้หมดแล้วนะคะ แต่ได้ๆล้อเล่นนะคะแซวเล่นนะ คือจะบอกว่า ไอ้พวกที่จุด buy อ่ะเราก็รอ buy ทุกคน แต่ว่า ใน time frame ใหญ่อ่ะเราอาจจะเห็นพรึบเดียวไง แต่ใน time frame ย่อยอ่ะมันจะมี detail ของมันให้เราเล่นได้ ถ้าเกิดว่ามันมี confirm นะคะ ดังนั้นนี่คือจุด buy ที่น่าสนใจประจำวันนี้นะคะ แล้วก็ จุด sell นี่เขาลงมาแล้ว1ไม้ใช่ไหม จุด sell ตรงนี้นะคะ มี liquidity เรียบร้อย มีโซนเรียบร้อย มี throwback เรียบร้อยใช่ไหม ใน M15 เนี่ยเห็นปะ มี throwback มี order block มี liquidity มีครบสัดส่วนทุกประการ ถ้าเมื่อกี้แหม่มเล่นที่1ชั่วโมง 1ชั่วโมง ก็จะลงมาถึงตรงนี้ได้ แต่พอเราดูใน M15 นะคะ พอดูใน M15 เนี่ย แป๊บนึงนะ M15 ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันถ้าเกิดเขาไม่ไปไหนอ่ะ เขามีแนวโน้มเป็น sideway ได้นะ สมมติว่าเขาไม่ทะลุลงมาเนี่ย แล้วพอเขาเป็น sideway เดี๋ยวเขาจะดีดออกอย่างรุนแรงใช่ไหมคะ เขาจะดีดออกอย่างรุนแรง แต่เราคาดการณ์ไว้ก่อน ดังนั้นจุด buy อ่ะมันให้3จุดนี้ละกัน แล้วก็ จุด sell มันรอตรงนี้เลย 337 ตรงนี้นะ มันเอาทั้งหมดนี้เลย เอาตรงนี้เลยดีกว่า เผื่อคนตกรถ 3375 อ่ะ ทุกคนพิมพ์ sell zone มา 3375 นะคะ ตรงนี้ ตอนนี้มันเปิดรับสมัครรุ่น 12 อยู่นะคะ ทุกคน มันอยากจะบอกว่าในคอร์สคุ้มค่ามากนะคะ คือเราสามารถเรียนซ้ำได้ตลอดจ่ายครั้งเดียว แล้วก็เรียนสดด้วยนะ ไม่ใช่เรียนผ่านวิดีโอด้วยนะคะ เรียนสดตลอด แล้วก็มีการ coaching เป็นรายบุคคลนะคะ มีการ ตรวจการบ้านตรงการส่งการบ้านแก้ปัญหาเป็นรายบุคคลเลย แล้วก็ อะไรนะ ทุกวันเสาร์ก็จะมีน้องบอสอะสรุปเนื้อหาให้อีกหนึ่งครั้งเหมือนเป็นการพาทำแบบฝึกหัด ทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ วันเรียนปกติแหม่มก็จะแน่นมากแบบว่าติวเข้มมากนะคะ จน คือเรียนซ้ำจนทำได้อะ นึกออกไหม คือจะบอกว่าเรียนซ้ำจนทำได้อะ ดังนั้นคุ้มที่สุดแล้วนะคะ คอร์สเนี้ย แล้วเนื้อหานะ แบบว่าอัปเดตให้ตลอดด้วยนะคะ อัปเดตจากอะไร อัปเดตจากพฤติกรรมของกราฟที่เปลี่ยนไป อัปเดตจาก สถิติที่เก็บได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเราไปลองผิดลองถูกในตลาดมันอยากจะบอกว่าราคาคอร์สที่แหม่มตั้งไว้อะ เราจะเสียมากกว่าราคาคอร์สด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นน่ะ ตัดสินใจเรียนเลยนะคะ มันดีมาก เพราะว่าเป็นคอร์สตัวเองก็เลยต้องอวยนะคะ ไม่ใช่ มันดีจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่ให้มันมีคุณภาพสุดๆเลยนะคะ มันคือเราต้องการจะสำเร็จในตลาด ระยะยาวอะเราไม่ได้ต้องการสำเร็จแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะ ดังนั้นอะ ให้วิชามันติดตัวเองไปก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันนะคะ ดังนั้นจุด sell นะคะ แหม่มก็จะ รอตรงนี้ ตรงไหนนะ ตรงนี้แหละ แล้วถามว่า เอ้า แล้วตรงเนี้ยไม่เล่นหรอ มันเล่นไปแล้วอะ มันมาทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell ไปแล้วอะ แล้วตอนนี้กราฟเขาเริ่ม sideway อะค่ะ ดังนั้นก็ยังไม่ควรที่จะทำอะไรแล้ว จริงๆอะตรงเนี้ยก็คือ buy แหละ แต่ว่า มันเริ่มไม่ดีอะทุกคนนึกออกไหม มันไม่มีแท่งยืน ตรงเนี้ย ฝั่ง buy เขาก็ไม่ได้แบบว่ามีแท่งยืนขึ้นไปเพื่อให้เราย่อลงมาเพื่อจะ buy ไง แล้วฝั่ง sell ก็ไม่ได้มีแท่งแบบว่าทุบลงมาเพื่อให้เรา sell แล้วอะดังนั้นพื้นที่ตรงเนี้ย ปล่อยเขาไปก่อน ไม่ต้องไปสวนกระแสเขานะคะ เขาอยากพักตัวแบบตะหย่อนยอนอยู่ตรงเนี้ยก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะมารอตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็3โซนนี้นะคะ ใครเข้าใจกด22ให้หน่อยนะคะ ใครเข้าใจกด22ให้หน่อย ใครเข้าใจกด22ให้หน่อยนะคะ ใครสนใจลงสมัครเรียนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ได้ผลนะ มันได้ผลแน่นอน แต่ว่า เราได้วิธีการฝึกที่มันเป็นขั้นตอนแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะว่าในคอร์สแหม่มอธิบายเป็นขั้นตอนแน่นอน แล้ว ยืนยัน ด้วยนักเรียนเลยว่าในคอร์สของพรีเมียมจริงๆนะคะอ่ะใครเข้าใจ ใครเข้าใจ กด22ให้หน่อย ใครเข้าใจกด22ให้หน่อย แป๊บนึงนะ อ่ะ กดกันมาหรือยัง อ่ะ โอเคนะคะ โอเคนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรก็จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยสวยแล้ว มัน ทรงมันไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะทุกคน มันไม่เหมือนเมื่อวานที่แบบว่าเห็นชัดมาก ทุกคนดูนะว่า อันเนี้ยมันเป็นของวันศุกร์ใช่ปะ แล้วอันเนี้ยเป็นของวันจันทร์อ่ะ วันศุกร์กับวันจันทร์อ่ะทำเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ เนี่ย สีดำกับสีน้ำเงินเนี่ย แล้วตรงเนี้ยก็เป็นไดด้วยนะ เหมือนกันหมดเลย เนี่ยเห็นปะ วันศุกร์กับวันจันทร์อ่ะเล่นง่ายมากเมื่อวานอ่ะ เนี่ย เห็นปะ นี่ก็ QM บวกได นี่ก็ QM บวกได เห็นปะ แล้วตรงเนี้ยคือจุด sell แต่ว่าฝั่งเนี้ย sell ตรงเนี้ยเราได้ sell นิดเดียว แล้วมันพุ่ง แต่ตรงเนี้ยเราได้ sell ลึกลงมาเพื่อที่จะ buy ใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นปะ มันคือท่าเดียวกันเลยอะเมื่อตอนวันจันทร์กับวันศุกร์อะเนี่ย สวยมากนะคะ ใครได้มาเนี่ย แต่ว่า <gasps> ตรงนี้มันตกรถนะคะ <laughs> แต่มันได้ตรงนี้มา ได้ตรงนี้มา แต่ว่าตรงนี้มันตกรถ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือจะบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้น มันไม่มีใครแบบ 100% หรอกนะคะ วันนี้แหม่มไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากรุ่น 12 ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย